เออด่านนี้ได้อยู่ ได้เลยแหละอย่าบอกว่าได้อยู่ถ้าได้อยู่คือไม่ได้นะ ลุย ไม่มีล็อกเครื่องครับแต่มีแฮกรูน โอ้โหหลายแฮกรูนกูเกิดซะแบบ มีคนปั่นไฟตรงนี้ ไปไหนวะ เดินเหรอ มีคนเปิดกล่อง ใจเอ๋ ผมต้องอ้วกให้เขาเจ็บ เจ็บแล้ว เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วกว่าจะเจ็บได้ กว่าจะเจ็บได้นะแม่คุณ เฮ้ยโอ้โหเจ็บแรกหนึ่งเครื่องว่ะ เจ็บแรกเครื่องว่ะ ผมช้าไปว่ะ ไปไหนเหรอ วิ่งฉีกไปไหนวะ วนซะด้วยวนซะด้วย ฉีกเหรอ เจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะ เฮ้ยโอ้โห เกินไปว่ะ เสร็จสามเครื่องแล้วอ่ะโอ้เอ้ยสองเครื่องแล้วอ่ะ ไปไหนจ๊ะ นี่แน่ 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 แขวนเลยแล้วกัน สรุปจะกินอะไร
ตัวเองอยากจะกินอะไรเขาเก็บของกันอยู่เนี่ย
เอาเหรอ
เขา
สี่ทุ่มออกไปหากินได้ใช่ไหม
ไม่เขาปิดหมดแล้วสี่ทุ่ม
เอาเหรอ
ปิดแล้วเพราะสามทุ่มตรงแล้วจ้าตอนเนี้ยก็จะไปซื้อเกี๊ยวบะหมี่ให้มันปิดเอ้ยมันหมดหมดแบบหมดเลยอ่ะ
จบแล้ว เขาไม่ปั่นไฟกันวะ หรือเขาปั่นแล้วผมไม่เห็น เขาแค่รูน ไม่ใช่เขาไม่ปั่นครับ เขาหารูนครับผม เขาหารูน เขาโดดหน้าต่างไปหนึ่งสเต็ป ตายยาก ไม่มีหรอ จะสวนกระแสหรอ ไม่มีตายยากหรอ นึกว่ามี มีคนปั่นไฟแตก กลางแมปเลย คนนี้ถ้าแขวนได้เป็นแขวนที่สองนะนี่ หลงรอยเท้าอ่ะ หลงจริงด้วย โอ้ยหลงรอยเท้าเมื่อกี้ช่วยแล้วด้วย เจอเธอตรงนี้ จะไปเหรอ จะไปไหนเหรอ สเต็ปหนึ่งหน้าต่างหนึ่งที ตายยากไปก่อนเลย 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 อะไรจ้า อะไรจ้า รอพับไม้เหรอ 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 ไอ ไอแรงขนาดนี้ยังมารอพับไม้อีก ใจคอ ใจคอเธอจะเกินไปแล้ว เกินไป เกินไป เกินไปนะ รอพับไม้นะ รอพับไม้เหรอ รอพับไม้เหรอ เงียบไปเลย
แก้วน้ำกาแฟแล้วเอาไปแล้ว
ดึงกันแล้วอ่ะ
แก้วกาแฟกระดาษอ่ะเออนี่ไง
ได้ยินหมดนะได้ยินหมดนะ เชิงหนาเหลือเกินเฟิงหมินเชิงหนาเหลือเกิน เชิงหนาเกิน อุ้ยอุ้ย โอ้ผมรีบตีไปต้องออกแล้วต้องออกจากตรงนี้แล้ว อุ้ย จะเอ๋ จะอุ้ยโอ้โห ไม่ให้เล่น มีคนซ้ำเครื่อง ไม่ได้นะจะมาทำแบบนี้กันไม่ได้อย่าทำแบบนี้ไม่ว่าใครเข้าใจไหม อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม เขาเล่นแบบไม่ล้างเลยอ่ะ ถามว่าผมเล่นยากไหมผมก็ได้อยู่ ผมต้องเอาคนนี้ว่ะ ยัดเลยไม่สนอยู่แล้ว ยัดอยู่แล้วไม่สนอยู่แล้ว มาพับเลยถ้ามี ถ้ามีก็มา ถ้ามาก็มี ถ้ามีก็มาถ้ามาก็มี มีคนปั่นเครื่อง ชุบเด็กเหรอ ชุบเด็กเหรอ เอาคนนี้ตายนะ เอาตายเลยครับผม สนใจ สนใจสนใจสนใจแทงหลังมีเปล่า แต่เครื่องไปแล้วไม่ใช่หรอจะมีได้ไงแทงหลังใช่ปะ ถ้าแตกเครื่องไปแล้วก็ไม่มีแทงหลังสิ ยังยัง ยังปั่นอยู่ ยังจะปั่นอยู่ ยังจะปั่นอยู่แม่คุณ ยังจะปั่นอยู่แม่คุณ วิ่งไปทางนู้นเหรอ เห็นนะ ไม่ใช่ไม่เห็น เห็นนะ ไม่ใช่ไม่เห็น นี่แหละ เขาเรียกว่าวัดกันแค่เครื่องเดียวก็พอ อีกสองคนอยู่ไหนนะ เขาเล่นแบบไม่ล้างเลยทุกคน เล่นแบบไม่ล้างเลยเหรอ เล่นแบบไม่ล้างเลยเหรอ
พี่เดี่ยวไม่เหงาเหรอ
ไม่เหงา เล่นไปภาคไป เหงาได้ไง
ไม่อยู่
จ๊ะเอ๋ เจอนะเธอ เจอนะเธอ บนไม้เหรอ เฮ้ย ไปไม้ฝั่งเดียวกับฉันบ้าบอ
พี่ดักฆ่าหนูปะเนี่ย
ใช่เหรอ
อืม
ไม่ใช่นะ
ดักฆ่าหรือพี่ยิ้มหวานแน่เลยหนูว่า
ใช่แล้ว ถ้าพี่ดักฆ่า เหนียวตายแน่
ใจร้ายว่ะ
ไอ้เหี้ยหลุดว่ะ ให้เขามาดึงขึ้นดีกว่า ล่าคนนู้นดีกว่า ล่าคนดีกว่า เจอนะ เพราะฉันได้ยินเสียงเธอไอยังไงล่ะ
สุ่มเจอผมแล้วนะพี่
โดนแล้ว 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 ไม่ใช่ไม่โดน โดนนะ สุ่มเจอเหรอ ถ้าเจอต้องเอาโมลิมานะ ถ้าเจอพี่คงเอาโมลิมาแล้ว เก็บสี่จะดิ้นเปล่า เขาดิ้นเอาหลุดว่ะ นั่นไง เขาดิ้นว่ะ เขามีความหวังอันน้อยอันนิดว่ะ ไม่ทันแล้ว บัตรลัดสิบแล้วอ่ะบัตรลัดสิบแล้วอ่ะ ผมบัตรลัดสิบแล้วจะหนีได้ไง เข้าใจว่าบัตรลัดสิบอ่ะ บัตรลัดสิบอะครับ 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 เฮ้ โอ้พี่ไล่ล่าเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ แป๊บหนึ่งนะ แมวจะตกกันเลย ยังไง ฮะ ไปเลย จีจีแล้วกัน จีจี
จะเก่งมาก